Hi everyone วันนี้จะกินแกงอ่อมไก่เธออ่อมเองนะจ๊ะ อ่อมไก่ใส่ดอกผักกาด ดอกผักกาดขาว อืมหวานมาก อ่อมเอง ทำเอง คือคิดถึงบ้านอะ อืม อร่อย ไม่มีผักชีเหมือนที่จีนอะ ที่สามารถซื้อได้ แต่แบบตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนานๆที่จะมีครั้งอะไรเงี้ย อืมคิดถึงบ้านเลย คือเราคิดถึงแบบอาหารอ่อมๆอะไรเงี้ยแบบเป็นอะไรที่แบบ ฟินสุดๆบอกเลย อ่อมใส่สะโพกไก่ เนี่ย อืม ไทยมากเลย อร่อยอะ สงสัยจะหิวมาก ดอกประกาศ ทำเองอะ สดน้ำร้อนๆอะไรเงี้ย อืมคิดถึงบ้านเลยทีเดียว นี่เพิ่งจะได้กินอ่อมอ่ะอืม อ่อมเองด้วยนะ ใช้ผักกาดดอก ผักกาดดอก ผักกาดขาว หรือว่า ถ้าใครมีกะหล่ำก็เอากะหล่ำก็ได้ เพราะกะหล่ำเวลาแบบมันสุกมันก็หวาน ผักกาดขาวเวลาสุกก็หวานเหมือนกัน คิดถึงบ้านเลยอ่ะ ใส่พริกไปห้าเม็ดก็ถือว่าเผ็ดนะ เผ็ดอยู่ แต่ก็ไม่ได้เผ็ดมาก ถ้าบ้านเราเนี่ยใส่เยอะเลย เป็นกำมือ ตำๆให้มันแซ่บๆใช่ไหม นี่ใส่ห้าเม็ดก็เผ็ดเพราะว่าใช้พริกแดง ไม่ได้เป็นพริกกะเหรี่ยงหรือพริกแบบบ้านๆเราอ่ะ นี่ก็ใช้พริกแดง แล้วก็ ใส่ตะไคร้ ก็ซอยตะไคร้แล้วแต่ชอบ แต่อันนี้ใส่ไปประมาณสามหัว แต่หัวมันไม่ได้ใหญ่มากอะ ให้มันพอดีพอดี อันนี้จริงๆมันก็เหลืออยู่ในหม้ออยู่นะ <laughs> แล้วใส่ผักกาด ผักกาดขาวมันจะเป็นหัวเล็ก หัวเล็กใช่ป่ะ หัวเล็กก็ใส่หัวเดียว เพราะว่าผักมันก็เยอะ แล้วก็ผักกาด พอผักกาดเนี่ยก็โอ้ มันเหลือพอดีก็เลยใส่ใส่แบบเหมือนล้างตู้ <laughs> ดีไม่ใส่บรอกโคลี่ลงไปด้วย <laughs> นี่จริง แล้วก็ใส่หัวหอมแดงด้วย หอมแดงนี่ก็เอาหอมแขกนะ หอมแขกใหญ่ๆอ่ะ เพราะว่านี่ไม่มีหอมเล็กไง อร่อย คิดถึงบ้านแล้ว นี่ปรุงไม่เยอะ ใช้ปลาร้าผงเอา ก็อร่อยนะ อืม อร่อยนะ แบบหายคิดถึงบ้านเลยอ่ะ แล้วปลาร้าไม่ได้กลิ่นแรงอะ หอมด้วย ใส่ปลาร้าผง ใส่รสดี ถ้าใครมีปลาร้าน้ำก็ใส่ปลาร้าน้ำก็ได้ ใส่รสดี ใส่น้ำปลาแค่นี้จบเลย <laughs> ก็อร่อยแล้วอ่ะ อาหารอ่อมเป็นอาหารที่แบบกินได้ทุกวัน แบบมันเป็นอาหารที่แบบมีผักอ่ะ อร่อยอ่ะ จริงๆใครไม่มีส้มตำก็เรียกว่า ไม่มีครกตำ กินเป็นอ่อมก็ได้นะ เราคิดว่า work ก็ทำให้แบบคิดถึงบ้าน มีปลาร้าอะไรเงี้ย นี่ก็คิดถึงบ้านเลย กินแล้วคิดถึงบ้านเลยอะ ก็คือเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้กินแบบปลาร้าเลยอ่ะ มันเป็นเมนูที่แบบทำง่ายอ่ะ แล้วมีผัก ได้กินผักด้วยอ่ะ มีผักมีเนื้อ เนี่ย ใส่ลงไป ชอบอะไรก็ใส่ลงไป บางทีคนบางบางทีเขาก็แบบ อะแดปเอาแบบชอบผักอันไหน กินแล้วอร่อยเขาก็ใส่อะไรเงี้ย น้ำผักมันออกมาอร่อยมาก อร่อยอะ คิดถึงบ้านเลยอ่ะ จะร้องไห้ เชื่อไหมว่าถ้าอยู่ไทยอ่ะกินส้มตำทุกวันเลยกลางวัน ไม่ส้มตำก็ขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่คนไทยที่อยู่ที่นี่ส่วนมากเขาก็ทำขนมจีนกินนะ ขนมจีนปลา ขนมจีนปลา แบบใส่ปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย แบบให้ขายคิดถึงบ้านอะไรเงี้ย ส้มตำนี่ the best เลย ส้มตำนี่คือถ้าบ้านใครมีครกเนี่ยก็ตำส้มตำกินกัน อร่อยอ่ะ ก็แบบนี้แหละ ถ้าแบบคนไทยเจอกันอะไรอย่างเงี้ย มามามาโอ้ยสีมันดูเหมือนไม่เผ็ดเนาะ แต่มันอร่อยนะ เผ็ด อืม แต่ทีหลังจะได้อ่อมบ่อยๆละ อืม อร่อย จากต้นหอม ถ้ามีผักชีมันก็จะอร่อยกว่านี้ เพราะผักชีมันก็จะเพิ่มความหอมมากขึ้น อืม อร่อย อร่อยสุดๆเลย ถึงบ้าน อืม ฟินอ่ะ แล้วกลิ่นอ่อมเนี่ยแบบว่า เหมือนแบบ เฮ้ย เราจะมาทำอ่อมหมู อ่อมเนื้อ อ่อมหมูสามชั้น ที่บ้านก็ชอบชอบทำนะ แบบอ่อมเนื้อ ใส่กะหล่ำปีอะไรเงี้ย ย่าเขาจะทำใช่ไหม แล้วก็จะมีแม่ก็จะชอบอ่อมไก่ ใส่ผักอะไรนะ ผักกาดดอกอะ ผักที่มันดอกเหลืองๆอะ แบบผักเขียวๆอะ อันนั้นก็อร่อยนะ อืม ชอบผักกาดดอกอันนั้นมากเลย เพราะส่วนมากคนเขาจะเอามานึ่งกินกับปลา นึ่งกินกับน้ำจิ้มใช่ไหม บ้านพี่ก็จะเอาใส่เขาเรียกผักกาดดอกไหม ไม่รู้ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร มันจะเป็นผักเขียวๆที่มันมีดอกเหลืองๆอ่ะ อืม มันก็จะอร่อย ใส่ผักชี ใส่มะเขือขาว ใส่อะไรเงี้ย อืม ก็คือแบบรวมมิตรผักอ่ะ คืออ่อมอ่ะ มันใส่ผักได้อ่ะ มันมีผักให้กินอะไรเงี้ย เหมือนอย่างเช่น มันมีสามารถใส่ผักได้หลากหลาย ก็เลยชอบ <laughs> แล้วตอนเด็กๆอ่ะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร น้องของปู่อ่ะ เคยแบบไปดูแลเราอย่างเงี้ย แล้วแบบนางก็จะชอบอ่อม เครื่องในก็อ่อม เออ ปลาหมึกก็อ่อม นางอ่อมทุกอย่างเลย แล้วแบบนางแบบเออแบบ มันก็เลยรู้สึกว่า เออ แกก็ทำเป็นอยู่อะเมนูเดียว แบบแกคิดอะไรไม่ออกก็อ่อมประมาณว่าเหมือนแกมาดูแลเราอยู่ในเมืองเงี้ย แกก็อาจจะแบบว่าคิดถึงบ้านอยากกินอะไรที่มันใส่ปลาร้าอะไรแบบเงี้ยละมั้ง แล้วก็อ่อมให้หลานกินเออ <laughs> ให้เรากับน้องชายกิน เออ เราก็กินนะ ก็คือแบบมันได้ทั้งกินทั้งผักทั้งอะไร แล้วน้องกับเราอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินผักอยู่แล้วอ่ะ เออ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเรามีลูกอ่ะ เราก็ต้องให้ลูกกินผักนะ เพราะว่าผักมันมีวิตามิน เออ แล้วมันก็จะทำให้เราแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วย เพราะพี่กับน้องไม่เคยป่วยเลย นานทีจะป่วย ส่วนมากก็เป็นแค่ไข้แค่นั้นนะ คือผักมันจะทำให้เราอ่ะ มีวิตามินกากใยอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ไม่ชอบกินผักนะจะป่วยบ่อย สังเกตดูได้แล้วคนที่ไม่ชอบเป็นผักจะป่วยบ่อย แต่คนที่กินผักได้ทุกชนิดนี่กินได้ทุกอย่างก็จะไม่ค่อยป่วยอะไรเงี้ย เด็กๆนะ เออ แนะนำว่าต้องกินผักนะ ผักมันไม่ได้ขมขนาดนั้น ผักมันหวานจะตาย เออ <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์นะ พี่ไปกินต่อก่อนนะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย